สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับช่อง This is Pookie อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กก็จะมาในหัวข้อนะคะ วิธีการเขียน resume นะคะในประเทศออสเตรเลียนะ อย่างที่ปุ๊กได้เคยพูดไปในหลายคลิป ส่วนใหญ่ก็จะมารีวิวงานเนาะ ทั้ง Uber ตอนนี้รีวิว Uber ไปแล้ว Clean งาน clean แล้วก็งานเสิร์ฟนะคะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นงานที่ส่วนใหญ่ที่วีซ่านักเรียนนะคะจะทำกัน เพราะว่ามันเป็นงานที่แบบว่าหาได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ในทั้งเรื่องของการเรียนการทำงานเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นใดๆนั้นที่เราจะสามารถเข้าไปทำงานได้นะคะ ทุกครั้งเลยปุ๊กก็จะพูดว่าเราต้องส่ง resume ไปใช่ไหม resume เนี่ยมันก็คือเหมือนคล้ายๆกับเป็นใบที่บอกเล่าประวัติเรานะคะ ประวัติการทำงานของเรา ว่าเราเคยทำงานอะไรมาบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้นายจ้างเนี่ยเขาเอาไปพิจารณาว่าเราเนี่ยโอเคเหมาะสมที่จะเข้าไปทำในตำแหน่งนั้นๆไหมนะคะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนนะคะได้เข้ามาในกลุ่มหาบ้านหางานในออสเนาะปุ๊กก็จะมีโพสต์ใช่ไหมโพสต์ออกไปว่าเออต้องการงานหาพนักงานเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ให้ติดต่อไปที่เบอร์นี้ แล้วก็อีเมลนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น ซึ่งโดยส่วนใหญ่ของประเทศนี้เนี่ยเราจะสมัครยังไงนะคะ ก็คือเราจะทักเบอร์นะคะ ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็น text ก็คือ text ก็คือข้อความ เราจะใช้การหางานแบบส่งข้อความไปตามเบอร์นะคะ หรือว่าในบางบริษัทเนี่ยหรือในบางห้างร้านเนี่ยเขาก็จะให้ส่งเป็นอีเมลไป ซึ่งอะไรล่ะที่เราจะต้องส่งเข้าไปในอีเมลหรือเบอร์โทรนั้นก็คือการแนะนำตัวเอง แล้วก็แนบเรซูเม่ไปด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะปุ๊กก็จะมาเรียกได้ว่ามาแชร์ดีกว่า เพราะว่าปุ๊กเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าคือมันไม่ได้ไม่ได้บอกว่าของที่ปุ๊กจะมาแชร์เนี่ยมันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แต่ว่าก็จะแชร์เป็นไอเดียแล้วกันว่าอันนี้เป็นเรซูเม่ที่ปุ๊กเนี่ยสามารถหางานได้ในประเทศออสเตรเลียเนาะ ก็คือตั้งแต่ใช้เรซูเม่อันนี้มาเนี่ยก็คือสมัครงานที่ไหนเนี่ยก็ได้งาน แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ปุ๊กสมัครเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบ retail ก็คือพวกอ่าเป็น grocery เป็นร้านขายของชำร้าน retail ก็คือร้านขายของ แล้วก็เป็นเสิร์ฟนะคะ ที่ปุ๊กได้ได้ได้งานเนาะจากการที่ใช้เรซูเม่แบบนี้ ซึ่งก่อนอื่นเลยปุ๊กขอขอบอกทุกคนก่อนเลยนะคะว่าตอนแรกเนี่ยปุ๊กมาเนี่ยปุ๊กไม่รู้ใช่ไหมว่าเรซูเม่ของที่ออสเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน เราเนี่ยก็ใช้ส่งแบบของไทยที่เราเคยมีมาเลยจ้าส่งไปปรากฏว่าก็คือไม่ได้งานสักงานเลยทุกคน ทีนี้เราก็เลยมาศึกษาว่าเออต้องทำยังไงปรับยังไงเพื่อที่จะให้ได้งานนะทุกคน แล้ววันนี้ปุ๊กก็จะมาแชร์ว่าเรซูเม่ที่ปุ๊กได้งานเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ของปุ๊กเนาะก่อนอื่นมาเริ่มที่รูปภาพจริง ๆนะคะ ทุกคนที่นี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะรูปภาพก็คือเนี่ยรูปภาพใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ it's okay ทั้งคู่โอเค จบเรื่องรูปภาพนะคะทุกคนทีนี้ก็เริ่มที่ใส่ชื่อนะคะ ใส่ชื่อทุกคนแล้วก็ใส่สถานะวีซ่าของทุกคนไปนะคะว่าเป็น student เป็นนักเรียน หรือว่าบางคนเป็น พี อาร์ เป็น citizen ก็ใส่ลงไปได้เลย แต่ว่าส่วนใหญ่เนาะณณณตอนนี้ก็ส่วนใหญ่เราจะเป็นนักเรียนใช่ไหมตอนเราก็ไปใส่เป็น student subclass ห้าร้อย หรือบางคนเป็น working and holiday visa ก็ต้องใส่ว่าเราถือวีซ่าอะไรนะคะ สี่แปดห้า อะไรก็แล้วแต่คือใส่ลงไปด้วยใน resume ของเราอ่ะต่อไป เป็น summary ตรงนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะทุกคน มันจะเป็นเกี่ยวกับว่าเราอะมีความแบบเอ่อ personality ยังไง เป็นคนยังไง อาจจะเป็นคนที่ทำงานหนักไหม hard working มีแบบว่า self motivate แล้วก็มีแบบเป็นคนที่ good communication นะ เป็นคนที่สื่อสารได้ดี อันนี้ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลยก๊อปประโยคไปใช้ได้เลยนะทุกคน สามารถเอาไปใช้ได้เลยไม่ห่วงนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ able to work in a fast paced environment นะคะ ก็เราสามารถทำงานภายใต้ความแบบสถานการณ์แบบว่าที่แบบว่าเร่งรีบอะไรอย่างนี้เราสามารถทำได้ แล้วก็ ability to work effectively under time pressure and for long and extended hour นะคะ ก็คือแบบว่าเรามีเราสามารถทำงานได้นะแบบมีประสิทธิภาพ ภายใต้ความกดดันหรือว่าจะทำงานชั่วโมงยาวๆเนี่ยเราก็มีประสิทธิภาพอยู่ อันนี้ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะทุกคน ทีนี้ในเรื่องของประสบการณ์ทำงาน ซึ่งปุ๊กต้องขอบอกก่อนเลยว่า อันเนี้ยเรายังไม่มีประสบการณ์อะไรที่ออสใช่ไหมเราก็ต้องใช้อาศัยประสบการณ์ที่ไทยมาก่อน ซึ่งเราทำตำแหน่งอะไรก็ใส่ลงไปอย่างอันนี้ปุ๊กใส่ว่าปุ๊กเคยทำฝึกงานที่ ซี พี อันนี้เราก็เริ่มปีอ่าอ่าอันนี้เราก็เริ่มเป็นแบบมกราสองพันสิบแปดถึงพฤษภาสองพันสิบแปดก็กี่เดือนระยะเวลากี่เดือนเริ่มทำเมื่อไหร่กับสิ้นสุดเมื่อไหร่ก็ใส่ลงไปเนาะแล้วก็อธิบายไปว่าหน้าที่ที่เราทำอะคืออะไร หรือบางคนเป็น เอ อี ที่ เอส ซี จี ก็ใส่ไปว่าเออทำมีหน้าที่อะไรบ้างก็ว่าไปนะคะหรือถ้าสมมติว่าโอเคเราเริ่มทำงานแบบไป train งานอะไรเงี้ยอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะทุกคน สมมติว่าเราแค่ไป train งานแต่ยังไม่ได้ทำหรอก คือแล้วเราเราต้องการให้ resume เรามีอะไร สมมติว่าเราจะสมัครในตำแหน่งเสิร์ฟใช่ไหม แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะว่า waitress ก็คือเป็นแบบ เสิร์ฟที่ไหนที่ไหนก็ว่าไปว่าที่ไหน ลบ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 แป๊บนึง เราก็ใส่ไปเลยว่าเนี่ยฉันไปเสิร์ฟนะคะเสิร์ฟที่ไหนว่าไป บอกสถานที่แล้วก็เสิร์ฟกี่เดือนถึงกี่เดือนแล้วก็ทำหน้าที่อะไรบ้างในการเสิร์ฟก็อธิบายไปนะคะ อันนี้ก๊อปไปใช้ได้เลยถ้าใครทำเสิร์ฟอยู่เนาะอาจจะเป็นแบบเตรียมผักเตรียมช่วยเขา kitchen เตรียมหรือว่าจะทำแคชเชียร์รับโทรศัพท์ book โต๊ะ อะไรอย่างนี้เขียนลงไปได้เลยแล้วก็ต่อไปเป็นหัวข้อการศึกษานะทุกคนซึ่งอันเนี้ยทุกคนจะต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมหรือถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรไม่ซีเรียสที่นี่คือไม่ซีเรียสเลยเราก็ใช้แค่แบบว่าการศึกษาสูงสุดใช่ไหมอันนี้ปุ๊กก็เขียนว่าเออปุ๊กจบหอวังมาเกรดเท่าไหร่จริงๆไม่ใส่ก็ได้ที่นี่ไม่ซีเรียสแต่ก็ใส่เพื่อความแบบมีอะไรอยากใส่เฉยๆอ่ะ เออแล้วก็จบที่ไหนจบธรรมศาสตร์มาคณะอะไรได้เกรดเท่าไหร่อะไรก็ว่าไปก็ใส่ไปแล้วก็เรียนตั้งแต่กี่ปีถึงกี่ปีก็อธิบายไปเลยทุกคน ต่อไป อ่าเป็นในส่วนของข้อมูลส่วนตัวและตรงนี้นะคะ personal info ก็จะเป็นที่อยู่ว่าเออแบบที่อยู่ ที่อยู่เบอร์โทรเบอร์ อีเมลใส่เข้าไปนะคะว่าถ้าเราได้ที่อยู่ที่ไหนแล้วก็เบอร์เนี่ยให้ใส่เป็นเบอร์ที่ออสเตรเลียนะทุกคนแล้วก็ ต่อไปในหัวข้อของ skill นี่ skill skill ก็คือแบบว่าเราอะมีความสามารถมีทักษะอะไรพิเศษที่ไม่เหมือนคนอื่นอย่างเช่นฉันเป็นคนที่พูดได้ดีมาก communication skill ดีเลิศเอาไปเลยค่ะเต็มสิบก็เขียนลงไปหรือว่าจะบอกว่าฉันเป็นคนที่เขียนได้ดีนะหรือว่าฉันเป็นคนมีความแบบสามารถในการทำงานเป็นทีม teamwork แล้วก็ Microsoft Office มีความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเขียนไปจริงๆก็แก้ไม่เป็นหรอกก็เขียนไปก่อน อืม ส่วนอันสุดท้ายที่ปุ๊กใส่เข้าไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ Certificate ก็คือประกาศนียบัตรนะคะได้รางวัลอะไรมาก็เป็นช่องที่โชว์พราวแหละแต่แนะนำว่าให้เลือกมาสักหนึ่ง สอง สามประมาณนี้ไม่ต้องเอามาเยอะเอาปีที่แบบล่าสุดที่เราได้มานะคะเพราะว่าทุกอย่างที่เราเขียนลงไปในเรซูเม่เนี่ยเดี๋ยวนายจ้างเนี่ยเขาจะถามเราอีกทีหนึ่งถ้าเราแบบ make ไปแล้วแบบตอบไม่ได้ แทนที่จะเกิดผลดีก็จะเกิดผลเสียนะทุกคนโอเคเนาะโอเคค่ะไปต่อทุกคนซึ่งอันนี้นะคะ จะมาทำแบบสองเวอร์ชันหลังจากที่แบบอันนั้นคือมาออสแบบครั้งแรกใช่ไหมประมาณย้อนไปสองปีที่แล้วอันนั้นคือเรซูเม่ อันแรกขาวใสสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีอะไรเลยอาจจะมีแค่ประสบการณ์ที่ไทยกับ การไปเรียนงานเสิร์ฟเล็กน้อยทีนี้เราอยู่มาสองปีใช่ไหมทุกคนก็ up level อันนี้คือเป็นเวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสองนะทุกคนสามารถเอาไปเปรียบเทียบแล้วก็เลือกดูได้ว่าเออตัวเองอะชอบแบบไหนแล้วก็เอาไปปรับในรูปแบบที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะทุกคนแต่ปุ๊กจะมานำเสนอให้ดูสองแบบ โอเค อันนี้เราอันนี้นะคะ ซึ่งไอเวอร์ชันเนี้ยปุ๊กรู้สึกว่าตั้งแต่ปุ๊กใส่รูปไปอ่ะมันไม่ค่อยมีผลปุ๊กก็เลยตัดทิ้งไม่ใส่รูปเพราะว่าไปอ่านมาตามบล็อกต่างๆเขาบอกว่าไม่ต้องใส่รูปก็ได้อ่ะปุ๊กก็ไม่ใส่รูปเอารูปทิ้งไปใส่แค่ชื่อแล้วก็ แต่ว่าย้ายและทีเนี้ยไม่ทำให้มันแบบหน้าตาดูแบบ เลอะเลือนเอาแค่นี้พอก็คือ ใส่ชื่อแล้วก็ student visa นะคะแต่ว่าลืมเขียนห้าร้อยป่ะ ได้งานยังไงวะเนี่ยเออแล้วก็แล้วก็ทีนี้ ใส่ที่อยู่เบอร์โทรอีเมลเหมือนเดิมแล้วก็ไอตรง summary ก็ไม่มีคำว่า summary แล้วนะอันนี้ก็คือแบบสรุปโดยรวมเลยว่าส่วนใหญ่อะฉันทำเกี่ยวกับอะไรมา อันเนี้ย อ่า ซึ่งอันนี้ก็ไปใช้ได้เลยทุกคนเป็นคำที่ปรับแต่งมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ดูดีมีชาติตระกูลดูแบบมีความรู้อะไรอย่างงี้ โอเคต่อไป ก็ จบทีนี้ มันอันนี้หน้าตาปุ๊กชอบอันล่าสุดมากกว่ารู้สึกว่าเออฉันเริ่มมีประสบการณ์แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าประสบการณ์ทำงานที่ปุ๊กมีใช่ไหมปุ๊กก็เขียนไปว่าโอเค อันนี้ทำที่ ที่ร้าน grocery แห่งหนึ่งนะคะทำมาได้ปีหนึ่งแล้วตรงนี้มันมีผลเขาจะดูว่าเราอะทำมากี่ปี นับตั้งแต่วันที่เราเริ่มทำจนถึงปัจจุบันนะแล้วก็ใส่ตำแหน่งอันนี้ตำแหน่ง แล้วก็ใส่หน้าที่นะคะอันนี้หน้าที่ อ่าแล้วก็ต่อไปเป็นแบบตำแหน่งเสิร์ฟใช่ไหมเสิร์ฟที่ไหนทำหน้าที่อะไร อันนี้เคยไปทำ pick packer สำหรับใครที่อยากจะสมัครงานโรงงานนะทุกคนก็ต้องอันเนี้ยใช้ได้ผลก็คือแบบอันนี้ปุ๊กเคยไปทำ pick packer ที่ Estee Lauder อ่า เราก็ใส่ไปว่ามีหน้าที่อะไรบ้างเพราะว่าจริงๆอ่ะ แนะนำเลยว่าสมมุติเราสมัครตำแหน่งอะไรอ่ะเราควรจะมีประสบการณ์ในด้านนั้นๆเพราะเขาเลือกเราจากประสบการณ์ที่เรามี อันนี้ จากประสบการณ์ที่ปุ๊กได้งานมานะเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่คือถ้าสมมติปุ๊กสมัครงานโรงงานปุ๊กก็จะใส่อันนี้ลงไป เป็นอันดับแรก แล้วก็อันอื่นก็ใส่ไปแล้วก็ไปอธิบายว่า ประสบการณ์ที่ฉันมีจะช่วยเหลือในตำแหน่งที่ฉันจะต้องทำยังไงบ้างช่วยช่วยฉันให้ฉันทำในตำแหน่งที่ฉันสมัครยังไงบ้าง feel นี้ อันนี้เสิร์ฟ เนี่ยพวกเสิร์ฟอะใช้นี้ไปให้หมดเลย หมดเนี่ยคือเสิร์ฟหมดเลยจ้ะแม่เสิร์ฟเห็นปะ แต่อันนี้แบบดูแบบเสิร์ฟเยอะอะเสิร์ฟเยอะ อ่าส่วนการศึกษาเหมือนเดิม ประถม มัธยม แล้วก็ อ่ามหาลัยอันนี้ไม่ใส่เกรดแล้ว เอาทิ้งไม่มีประโยชน์ ข้าม อันสุดท้ายก็ยังยังใส่อยู่ <laughs> sorry ไม่เห็น แล้วก็อันสุดท้ายเหมือนเดิม certification ก็เหมือนเดิม ว่าแบบเออมีรางวัลได้อะไรมา แต่อันที่เพิ่มมาค่ะ เพิ่มมาให้ดาวสามดวง อันนี้ดีนะทุกคน ถ้าเรามี อาร์ เอส เอ ก็คือตัวนี้เป็นใบอนุญาตเสิร์ฟเหล้าอย่างที่ปุ๊กเคยอธิบายไปว่าถ้าเราจะเสิร์ฟในร้านญี่ปุ่น หรือร้านอะไรที่เขามีเหล้าซึ่งร้านพวกนี้มันจะจ่ายดีกว่าร้านปกติ แต่เราก็ต้องไปสอบใบนี้เพื่อให้ได้มาพอเราได้มาแล้วเราก็เขียน license number ลงไปใน resume เราด้วย เพื่อที่จะให้เขารู้ว่าฉันอะไปสอบมาแล้วแล้วฉันก็มีใบอันนี้ฉันอะสามารถทำได้เลิศปังๆสับๆนะคะ ประมาณนี้ โอเค โอเค นั่นก็คือเป็น resume นะคะทุกทั้งสองแบบที่บุ๊กบุ๊กเป็น resume ของปุ๊กจริงๆเนาะซึ่งถ้าใครชอบแบบไหนก็เอาไปลองปรับใช้ดูนะคะทุกคนซึ่งใดๆก็คือสิ่งที่ปุ๊กลืมใส่เข้าไปแล้วก็อยากจะบอกทุกคนนั่นก็คือ availability availability ก็คือแบบว่า availability ก็คือวันว่าง days เขาจะถามเวลาเราเวลาเราไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะถามว่าคุณว่างวันไหน เวลาไหน คุณเรียนคอร์สอะไร คุณเรียนกี่วัน วันว่างกี่วันทำงานที่ไหนบ้าง อันเนี้ยคือสิ่งที่เขาจะต้องถามคุณแน่ๆ เพราะว่าเขาจะเอาไปจัด shift ก็คือเป็น roster ว่าเออ สมมติคุณว่างสองวัน เขาอาจจะไม่ได้ให้ shift คุณทั้งสองวัน อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเออเตรียมใจไว้ สมมติเราว่างห้าเขาอาจจะไม่ได้ shift ห้าเขาก็ต้องไปจัด เพราะมันก็ยังมีพนักงานเก่าอยู่ถูกปะนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำไมคนที่นี่ถึงทำงานกันเยอะจังคะ หรือบางทีทำไมคนที่นี่ถึงทำงานหลายที่จัง เพราะว่า อืม เหมือนเหมือนที่ปุ๊กได้บอกไปว่ามันเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเราให้ shift ห้าวัน เราจะได้ทำทั้งห้าวันไหมหรือ เพราะว่าเราเราเป็น part time เราไม่ใช่ full time งานเราก็เลยไม่แน่นอนไม่มั่นคงนั่นก็คือสาเหตุวิสาเหตุสาเหตุวีสาเหตุว่าทำไมคนที่ออสถึงทำงานกันเยอะทำไมมาเรียนแล้วทำไมทำงานเยอะทำงานหลาย job ทำไมทำหลายงาน เพราะว่าถ้าเราทำงานแบบ job เดียวมันไม่พอที่จะสมมติทำสอง shift ทั้ง week เนี่ยมันก็อาจจะพอแค่จ่ายค่าบ้านค่ากินหรือบางทีอาจจะไม่พอด้วยซ้ำในขณะที่ตอนนี้ค่าบ้านแบบราคาสูงปี๊ดมากๆ ก็ต้องเอาไป weight กันดีๆว่า เออ เรียนเมื่อไหร่ทำงานเมื่อไหร่ เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ อะไรอีกใน resume ที่ไม่ได้บอกไป ก็ประมาณนี้สำหรับสำหรับสำหรับตัวปุ๊กที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังแล้วก็ เอ่อปริ้นไหมต้องปริ้น resume ไปไหมจะหางานยังไงพอเขียน resume เสร็จแล้วจะหางานยังไงต่อไปใช่ไหมอ่าหลังจากที่เราเขียนนะคะเขียนอ่าหลังจากที่เราไม่ใช่เขียนหลังจากที่เราออกแบบดีไซน์แล้วก็ทำ resume เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะต้องถามว่าจำเป็นต้องปริ้นไหมนะคะ คืออย่างบางร้านเนี่ย ก่อนอื่นที่เราจะไปปริ้นเนี่ย เราก็ต้องส่งไปผ่าน text หรือว่าข้อความตามโพสต์นั้นเพื่อที่จะจะให้เขาไปพิจารณาก่อนว่าโอเคเขาโอเคไหมนะคะถ้าเขาโอเคเขาก็จะนัดเราไป train เนาะแต่สำหรับบางคนที่แบบรู้สึกว่าเอออยากปริ้นก็ปริ้นออกมาได้นะคะเราปริ้นออกมาเราก็ไปสมัครก็คือ walk in ก็คือเดินเข้าไปสมัครตามร้านเลยที่เขาติดป้ายประกาศว่า we are hiring อย่างเงี้ยเราก็เดินไปยื่น resume ให้เขาได้เลยเผื่อถ้าโชคดีอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะ รับเราเข้าทำงานเลยก็ได้เวลาเราเดินเล่นแถวในเมืองหรือว่าแถวแถวที่พักอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีเรซูเม่ในมือมันก็เป็นประโยชน์แบบว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้งาน ง่ายขึ้นเนาะไป train งานใช่ไหมทุกคน คือที่เนี่ย สมัยก่อนคนน้อยใช่ไหมการแข่งขันมันไม่สูงอาจจะทำแบบตาต่อนยอนอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครว่าอะไรแต่ทุกวันนี้การแข่งขันมันเปลี่ยนไปแล้วก็คือการแข่งขันมันสูงมากไม่ใช่แค่คนไทยทุกคนมันมีทั้งหลากหลายชาติซึ่งพวกอินโดฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยมันทำงานแบบสุดยอดเนปาลอินเดียมันทำงานแบบสุดยอดเราคนไทยอย่าไปยอมแพ้เราต้องทำให้ดูแบบเร่งรีบเข้าไว้ทำให้ดูแบบเร็ว ทำให้ตัวเองดูยุ่งๆเข้าไว้แล้วก็ทำงานเร็วๆแล้วก็ อ่าแบบมีแบบ mindset ที่ดีในการทำงานนี้แล้วเขาก็จะเลือกเราเข้าไปทำงานเพราะว่าจริงๆ train ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมถามเขาว่า train งานนี้จ่ายเงินไหมคะได้ข้าวไปกินไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีเราไปแล้วตอบ yes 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 สุดท้ายก็คือ ไม่ได้งานด้วยแล้วก็เราต้องเสียค่ารถไปด้วยเพราะมันคือการลงทุนในการที่จะต้องไปสมัครงานเนาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามให้เสร็จเลยว่า rate train เท่าไหร่หลังจาก train เราจะได้เงินเท่าไหร่แล้วจ่าย tax จ่าย super ไหมจ่าย cash หรืออ่า จ่ายเงินเนี่ยจ่ายเป็น week หรือว่าสอง week ออกทีอย่างเงี้ยก็คือต้องถามให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็ roster ในการทำงานก็คือที่นี่เขาจะเรียกเป็นตารางการทำงานก็คือ roster ใช่ไหมแล้วก็ต้องถามให้ละเอียดว่า เราเนี่ยจะได้กี่ shift ที่แน่นอนคุณแบบ การันตีให้ฉันเลยได้ไหมว่าฉันจะได้เท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยก็ต้องถามเวลาเขาถามว่า uh, do you have any questions ส่วนใหญ่คนเราคนไทยก็จะตอบ no thank you <laughs> ใช่ไหมซึ่งปุ๊กรู้สึกว่าเราอาจจะมีคำถามเราถามเขาไปเลยว่า pay rate เท่าไหร่ จ่าย tax แต่ซูเปอร์ไหมแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นสิทธิ์ที่เราสามารถถามซึ่งที่เนี่ยเขาไม่หมายดีกว่าเราแบบไม่ถามเงียบไว้แล้วสุดท้ายเขาไม่จ่ายแล้วก็มาโบโบยโวยทีหลังอะไรอย่างเงี้ย มีอย่างหนึ่งที่ปุ๊กจะบอกทุกคนว่า เออ เวลาเรา text หรือส่งข้อความไปเนี่ยคือเราจะส่ง resume ไปเฉยๆก็ได้ แต่วิธีการที่ปุ๊กทำนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยปุ๊กจะส่ง คือเราก็ดูโพสต์แหละ ถ้าโพสต์เขาเป็นต่างชาติใช่ไหมหรือว่า แต่เอาชัวร์เรามาอยู่ในประเทศออสเตรเลีย เราก็ต้องส่งเป็นภาษาอังกฤษเนาะเพื่อให้มันเป็นมาตรฐาน คือถ้าเขาจะเป็นคนไทยหรืออะไรก็ค่อยว่ากันอีกที แต่แนะนำว่าส่วนใหญ่ให้ส่งไปเป็นภาษาอังกฤษ โดยปุ๊กก็จะเขียนแนะนำตัวเองว่า แบบ Hi good morning uh, my name is Nicha ใช่ไหม I'm twenty-five years old แล้วก็บอกว่า I am interested in all-rounder positions. I have seen the post in the Facebook or I have seen the post in Seek or Indeed หรือแบบเราไปเจอโพสต์นี้ที่ไหนเหมือนแบบเป็นการเกริ่นนำนิดนึง แล้วก็สุดท้ายก็บอกว่า I have attached my resume ก็คือว่าฉันอะได้แนบ resume ฉันมาด้วยนะในการ สมัครงานครั้งนี้ แล้วก็สุดท้ายปุ๊กก็จะเขียนว่า Thank you for your time and consideration ก็คือขอบคุณสำหรับเวลานะ แล้วก็การพิจารณาครั้งนี้ แค่นี้เสร็จแล้วปุ๊กก็จะแนบ resume เข้าไป เหมือนมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นประโยคเกริ่นแนะนำให้เขารู้นิดนึงว่าคนนี้ชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ แล้วก็สนใจตำแหน่งอะไร จริงๆ อีกนิดนึงถ้าเราใส่วันเวลาว่างเข้าไปด้วย ก็จะดีมากเพื่อให้เขาอะตัดสินใจง่ายขึ้นแบบเราแบบพร้อมฉัน ready มาแล้วไม่ใช่แบบว่า ทักไปเออสวัสดีค่ะสนใจงานนะคะ แล้วไงต่อก็ต้องรอให้คนรอให้แบบเจ้านายหรือว่าเจ้าของร้านมานั่งถามอีกทีว่าชื่ออะไรคะอายุเท่าไหร่คะสนใจทำตำแหน่งอะไรคะอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็แบบเหมือนเราแบบไม่ ready อะไม่พร้อม แต่ถ้าเราทำตัวให้ดูแบบว่าเออเราพร้อมเราศึกษาข้อมูลมาแล้ว มันก็จะทำให้เขาประทับใจในตัวเราแบบว่าประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกประทับใจตั้งแต่การเขียนประทับใจใน resume แล้วก็พอมาเจอตัวจริงก็ประทับใจอีก ประทับใจสามเด้งขนาดนี้ไม่รับก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนาะใช่ไหมนั่นแหละ ประมาณนั้น สำหรับใครนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับการสมัครงานหรือการทำ resume ก็สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะทุกคน แล้วก็ถ้าใครสนใจแบบว่า บางคนแบบว่ารู้สึกว่าไม่อยากทำหรือว่าไม่มีเวลาทำอะไรเงี้ยก็สนใจ รับทำนะคะปุ๊กก็รับทำอยู่ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอดได้เลยนะจ๊ะสำหรับ อี พี นี้ก็ พอไว้แค่นี้นะคะสำหรับวิธีการเขียน resume แล้วก็วิธีการ ไปสมัครงานแล้วก็วิธีการสมัครงานในประเทศนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเป็นแนวแบบส่งข้อความไปส่งอีเมลไปแล้วก็ บุ๊กหวังว่าข้อมูลที่ปุ๊กมาแชร์วันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนและก็ขอให้ทุกคนนะคะได้งานอย่างที่ทุกคนหวังไว้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะสวัสดีค่ะ